วันนี้นะคะเราพามากินนอกบ้านที่สุกี้ตี๋น้อยสาขาตะวันนา 2 ค่ะ สำหรับสาขาสุกี้ตี๋น้อยตะวันนา 2 นะคะ ตั้งอยู่ที่ตะวันนา 2 นะคะ ถนนลาดพร้าวนะคะ ใครที่อยู่ใกล้ๆแถวเดอะมอลล์บางกะปินะคะ เลยมานิดนึงนะคะ ก็จะเจอกับตะวันนา 2 นะคะ จะเห็น KFC Drive Thru ตรงนี้นะคะ และสุกี้ตี๋น้อยก็จะอยู่ข้างๆกันเลยค่ะ เราไปในช่วงวันหยุดนะคะ ก็จะต้องรอคิวกันนิดนึงนะคะ เมื่อเราเข้าไปในร้านนะคะ สั่งอาหารเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะมาเสิร์ฟให้นะคะ นี่นะคะ เราก็สั่งมาเยอะแยะเลยค่ะ ตอนแรกที่มาก็จะเยอะแบบนี้เลยนะคะ เขาจะให้มาแบบนี้เลย แล้วเราก็ใส่ไปเต็มหม้อเลยค่ะ ด้วยความหิวนะคะ สุกี้พร้อมทานแล้วค่ะ สำหรับสุกี้ตี๋น้อยนะคะ ขึ้นชื่อเลยนะคะสำหรับเรื่องร้านอาหารที่เปิดดึกมากๆเลยนะคะ เพราะเขาเปิดถึงตี 5เลยค่ะสำหรับใครที่หิวตอนกลางคืนนะคะ ก็สามารถมาทานกันได้ค่ะ อันนี้นะคะเราลองทำฟองดูชีสนะคะ แบบนี้รอบแรกไม่สำเร็จนะคะ เพราะว่าชีสน้อยไปแล้วน้ำก็เข้าค่ะ ชีสก็เลยเหลวแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันใหม่ดูนะคะ
มันโดนน้ำ มันโดนน้ำ ต้องเจอเราแล้วเจอนะ
อันนี้นะคะเป็นแบบที่น้องทำนะคะสำเร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ชีสยืดๆแบบนี้เลย เท่านี้หมูจุ่มชีสก็พร้อมทานแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันใหม่นะคะ เราจะใส่ชีสพูนๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็วางไปในหม้อนะคะ เราจะใส่ชีสไปในทัพพีนะคะ ไปใน ที่ตักแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ ค่อยๆใช้ตะเกียบคนนะคะ ให้เขาเข้ากันดีนะคะสำหรับเวลาที่ชีสเขาละลายแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำหมูนะคะมาจุ่มชีสพร้อมทานได้เลยค่ะ สำหรับราคาบุฟเฟ่สุกี้ตี๋น้อยนะคะ หัวละ 199 บาทค่ะ บวกน้ำ refill อีก 39 บาทค่ะ แล้วก็ VAT อีก 7% นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราไปประมาณกี่คนนะคะ แล้วก็บวก VAT อีก 7% เนาะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ